เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพรเหรียญทองรองอธิการบดี วิทยาเขตปัตตานีนะครับก็กับผมอาจารย์รัชมีมัดหมานรองคณบดีฝ่าย บริการวิชาการวิเทศสัมพันธ์และการจัดการทรัพย์สินคณะรัฐศาสตร์ รู้สึกยินดีที่ท่านอาจารย์ได้ให้เกียรตินะฮะมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวัน ด้วยสาธารณรัฐตุรกีเป็นประเทศหนึ่งที่มีความ มั่นคงและมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ นะมีระบบการศึกษาที่ทันสมัย นะมีบทบาทโดดเด่นในหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทบาทด้านการเมือง นะและก็เศรษฐกิจนอกจากนี้ด้วยตำแหน่งทางภูมิศาสตร์นะฮะที่ดีของตุรกีทำให้ตุรกีมีบทบาททางการเมืองระหว่างประเทศนะในหลายๆเวทีพร้อมกัน นะ ดังจะเห็นบทบาทสำคัญของตุรกีในวิกฤตการณ์ทางการเมืองและความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะฮะรวมทั้งในบ้านเรานะฮะในการ แก้ไขปัญหาชนกลุ่มน้อย อย่างไรก็ตามไทยและตุรกีสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะกันเมื่อวันที่ สิบสองนะพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด นะและจะครบรอบนะห้าสิบแปด ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตนะระหว่างระหว่างไทยกับตุรกีนะในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะฮะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะดำเนินมาอย่างราบรื่นนะทั้งไทยและตุรกีต่างมีความใกล้ชิดนะฮะกันมานาน นะ ในทางการเมืองระหว่างประเทศโดยทั่วไปแล้วนะทั้งสองฝ่ายก็มีบทบาทสนับสนุนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะฮะตุรกีเองมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับกลุ่มประเทศมุสลิมในอาเซียนนะฮะหลายประเทศเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไนดารุสลามนะฮะ จากเหตุผลดังกล่าวคณะรัฐศาสตร์จึงได้ จัดการเสวนานะนักวิชาการนะฮะในโครงการบทบาทของตุรกีในการเมืองระหว่างประเทศ นะฮะในตอนที่ตุรกีในวิกฤต การเมืองระหว่างประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมและผู้สนใจ นะทั่วไปตระหนักรู้ในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศของตุรกีและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไป เผยแพร่เพื่อสร้างความกระจ่าง นะฮะและได้มาซึ่งความรู้ที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการนะโดย ทางคณะได้เชิญท่านศาสตราจารย์ดรจรัญ มะลูลิมนะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและก็อีกท่านหนึ่งก็คือดร อับดุลรอนิงซือแตนะฮะจาก วิทยาลัยอิสลามศึกษานะฮะมาเป็นวิทยากรร่วมในการ กิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานนะโครงการในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ